จากนั้นกดไปที่ปุ่มเริ่มเล่นได้เลยค่ะ หากคุณเป็นสมาชิกของ Facebook อยู่แล้วก็สามารถเล่นเกมกับ Vichy ผ่าน Account Facebook ของคุณโดยไม่ต้องสมัครสมาชิกก็ได้ค่ะ หรือคุณจะสมัครสมาชิก ผ่านทางแคมเปญ ก็ได้ค่ะ ชื่อของคุณก็จะมาอยู่ มุมบนด้านซ้ายมือนะคะ จากนั้นคลิกไปที่ How to เพื่อดูวิธีการร่วมสนุกค่ะ คลิกไปที่ Pattern เพื่อปริ้น Pattern AR Vichy และตัดตามรอยปะ เพื่อนำไปส่องกับเว็บแคมค่ะ จากนั้นกดไปที่เริ่มเล่นได้เลยค่ะ คลิกที่ปุ่ม Allow ค่ะ จากนั้นนำแพทเทิร์นที่ปริ้นเมื่อสักครู่ไปส่องกับเว็บแคม กดที่ปุ่มโอเค แล้วร่วมสนุกกับ AR Vichy ได้เลยค่ะ
ไม่พูดเหรอ
เมื่อจบเกมแล้วก็จะขึ้นคะแนนที่เรา ได้ร่วมสนุกไปเมื่อสักครู่นี้ จากนั้นกรอกรายละเอียดด้านล่างเพื่อลุ้นรับ Vichy Product Gift Set มูลค่ากว่า 10,000 บาท โดยกรอกชื่อ สกุล เบอร์โทรศัพท์ อีเมล และวันเดือนปีเกิด จากนั้นคลิกไปที่ปุ่ม Next ค่ะ จากนั้นร่วมตอบคำถามกับ Vichy แล้วคลิกไปที่ปุ่ม Next เลือกรูปที่ต้องการโพสต์ขึ้น Facebook พิมพ์ข้อความที่ต้องการ จากนั้นคลิกที่ Publish สามารถส่งบอกต่อเพื่อนๆได้ โดยการพิมพ์อีเมลเพื่อนๆลงไปค่ะ คลิกไปที่ปุ่ม Submit เราก็จะสามารถดู Top Score ที่เรา เล่นเกมไปเมื่อสักครู่นี้ได้ค่ะ เมื่อคลิกที่ผลิตภัณฑ์ด้านข้าง เราก็จะสามารถ เลือกดูผลิตภัณฑ์ได้ และดูวิธีใช้ รวมไปถึงราคา ขอให้สนุกกับ AR Vichy แล้วมาร่วมลุ้นรับ Vichy Product Gift Set มูลค่ากว่า 10,000 บาทนะคะ